น้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ถึงเป็นโรคเบาหวานนะครับ หลายคนสงสัยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะเลยครับว่าไปตรวจสุขภาพประจำปีมาไปตรวจร่างกายมานะครับ แล้วได้ผลเลือดมา แล้วก็แปลผลไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยนะครับเป็นโรคเบาหวานแล้วหรือยังนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการเจาะน้ำตาลในเลือดเนี่ยจะมีอยู่ สอง ค่าด้วยกันนะครับ ค่าแรกเนี่ยก็คือค่าน้ำตาลที่เราอดอาหารนะครับ อดอาหารไป แปด ชั่วโมงแล้วไปเจาะ อีกค่าหนึ่งนะครับก็คือเราเจาะตอนไหนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็นนะครับ ไม่ได้อดอาหารไม่ได้ทำอะไรเจาะแบบสุ่มออกมานะครับ อันดับแรกมาดูค่าแรกก่อนนะครับ เวลาเราอดอาหาร แปด ชั่วโมงแล้วไปเจาะเนี่ยนะครับ เขาจะเรียกว่าค่าน้ำตาลขณะที่อดอาหารครับ หรือว่า fasting blood glucose นะครับ เวลาเจาะมาแล้วถ้าได้ค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ อันนี้ให้สงสัยว่าอาจจะเป็นโรคเบาหวานแล้วครับ ต่อมาอีกค่าหนึ่งนะครับนั่นก็คือสุ่มเจาะนะครับ เจาะเวลาใดก็ได้นะครับ ถ้าได้ค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อย มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ แสดงว่าคุณอาจจะเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ได้นะครับ ดังนั้นสรุปครับ ถ้าเราเจาะตอนอดอาหารนะครับ เอามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับ แต่ถ้าเจาะตอนเวลาใดๆก็ตามนะครับ เอามากกว่า สองร้อย ครับ